สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอเจอกับช่องเหินฟ้าอินดี้อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำปลาร้าหลนทำทานอร่อยๆเลยค่ะทุกคนนะคะทำง่ายๆนะคะ สูตรเหินฟ้าอินดี้นะคะ อ่า ก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะทุกคนนะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็ได้เอาพริกนะคะพริกแล้วก็หอมแดงนะคะสองสองหัวค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีเอ่อพริกหยวกนะคะ หั่นนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะทุกคนไปคั่วอย่างนี้ค่ะนะคะคั่วให้มันหอมอย่างนี้ค่ะทุกคนนะคะคั่วเสร็จแล้วก็จะเหินฟ้าอินดี้ก็จะมาโขลกใส่ครกนะคะ ให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ปลาทูสองตัวค่ะ เหินฟ้าอินดี้ใช้เป็นปลาทูนึ่งนะคะ ทุกคนเอามาต้ม ต้มเสร็จแล้วก็แกะเอาแต่เนื้ออย่างนี้ค่ะ ทุกคนนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ แล้วก็มีผักค่ะทุกคนนะคะ มีผักนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ยกมาทั้งสวนเลยค่ะ วันนี้นะคะ ผัก วันนี้นะคะเหินฟ้าอินดี้ก็จะทำสองเมนูค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็จะทำเอ่อนี่ค่ะนี่จะเป็น หนังหมูนะคะหนังหมูทอดเอ่อหนังหมูทอดเสร็จแล้วแล้วก็มาผัดพริกแกงค่ะทุกคนนี่อร่อยๆอย่างนี้เลยค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ทำสองเมนูนะคะ แต่ว่ากากหมูผัดพริกแกงน่ะเหินฟ้าอินดี้ทำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ได้ทำให้ทุกคนดู เพราะว่าเดี๋ยวทำสองเมนู มันจะใช้เวลาเนิ่นนานเกินไปค่ะทุกคนนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็เลยจะทำแค่ ปลาร้าหลนให้ทุกคนดูนะคะ ก็มาดูเครื่องกันเลยค่ะทุกคนนะคะ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ ก็ เอา มะพร้าวคั่วค่ะทุกคนมะพร้าวขูดอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ขูดเสร็จแล้วไปคั่วให้หอมอย่างเงี้ยค่ะ ให้ออกเหลืองๆหน่อยค่ะทุกคนนะคะ แล้วมาพักไว้นะคะ แล้วก็มีพริกที่ว่าเหินฟ้าอินดี้เมื่อกี้ให้ดูแล้วพริกหอมกระเทียมนะคะ ทุกคนเอาไปคั่วนะคะเอาไปคั่วให้หอมนะคะ แล้วก็มาเตรียมโขลกเตรียมตำเตรียมปั่นก็แล้วแต่แล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วก็มีปลาทูค่ะทุกคนนะคะ ง่ายๆแล้วก็มีน้ำปลาร้านะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็ได้ต้มน้ำปลาร้าเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะพักไว้นะคะ อ่าแล้วก็จะมีเป็นปลาร้าหลนก็จะมีกะทิเนาะทุกคนเนาะนะคะ เป็นกะทิยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะทุกคนกะทิสดกะทิกล่องกะทิขวดก็แล้วแต่สะดวกนะคะ ใช้ได้หมดนะคะ อ่าแล้วก็จะมีผงปรุงรสผงชูรสค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีผงปรุงรสนิดหน่อยแล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้น้ำปลาร้าก็ได้ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็ จะพาทุกคนมาโขลกเลยนะคะโขลกเครื่องที่เราคั่วเมื่อกี้อะค่ะนะคะนะคะ อ่าพวกหอมพวกเอ่อ หอมพวกกระเทียมนะคะ พวกพริกนะคะ เดี๋ยวโขลกให้ละเอียดเสร็จนะคะ แล้วก็จะมาโขลกปลานะคะ ค่ะนะคะ ใส่ลงไปในครกเลยค่ะทุกคน ค่ะ อ่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะโขลกให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะมาโขลกอันนี้ด้วยค่ะทุกคนนะคะมะพร้าวขูดนะคะมะพร้าวขูดนะคะ ที่ว่าคั่วทิ้งไว้นะคะ จะโขลกด้วยนะคะ แล้วก็จะมาโรยหน้าอีกทีนึงเวลามันเอ่อปลาร้าหลนสุกแล้วอะค่ะ ทุกคนก็จะโรยหน้าอีกทีนึงเวลาเราจะรับประทานนะคะนะคะ ค่ะโขลกเลยค่ะ โขลกให้ละเอียดค่ะทุกคน คือเหินฟ้าอินดี้ไม่ได้โขลกไว้ค่ะทุกคนก็จะรอโขลกพร้อมกันเนาะให้ทุกคนดูนะคะ ค่ะก็โขลกเครื่องแกงนะคะไอ้เครื่องปลาร้าหลนละเอียดแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ หอมกระเทียมนะคะ หอมกระเทียมแล้วก็พริกนะคะ ก็เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะโขลก มะพร้าวขูดที่ว่าไปคั่วแล้วนะคะ ตามอีกทีหนึ่งนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่มะพร้าวขูดลงไปโขลกด้วยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเอ่อประมาณเกือบสองช้อนโต๊ะอะค่ะ ทุกคนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ปลาค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ใส่ปลาลงไปโขลกด้วยนะคะ ค่ะ ก็คือไม่ต้องโขลกละเอียดมากเลยค่ะนะคะ สูตรเหินฟ้าอินดี้นะไม่ได้โขลกละเอียดอะไรมากมายค่ะทุกคนนะคะ ก็คือโขลกหยาบๆอะค่ะทุกคนนะคะ ไม่ได้เอาละเอียดมากอะค่ะ ชอบเพราะว่าเหินฟ้าอินดี้ชอบกินประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ อ่ะนะคะ ทุกคนพอแล้วนะคะนี่ค่ะเหินฟ้าอินดี้ก็จะโขลกประมาณนี้ค่ะทุกคนโขลกหยาบๆประมาณนี้เห็นไหมคะนี่โขลกเครื่องโขลกอะไรใส่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มาเตรียม เอ่อ เอากะทิค่ะทุกคนเอากะทิลงในกระทะนะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่เอาเข้มข้นเยอะค่ะทุกคนเดี๋ยวเข้มข้นเยอะมันก็จะกลายเป็นของหวานเนาะนะคะ อ่าโอเคค่ะนะคะ ค่ะเดี๋ยวเอ่อเคี่ยวกะทิให้เอ่อให้มันแตกมันก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องลงไปแล้วค่อย อ่าพวกปลาพวกอะไรที่เราโขลกเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมลงไป เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ขออนุญาตไปเอาทัพพีก่อนนะคะ ค่ะทัพพีมาแล้วค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวรอให้กะทิแตกมันก่อนนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะเอาส่วนผสมปลานะคะ แล้วก็ พวกพริกพวกหอมพวกกระเทียมพวกอะไรเงี้ยที่เราโขลกไว้เนี่ยค่ะนะคะ ใส่ลงไปในกระทะนะคะ ไปผัดนะคะทุกคนนะคะ ก็ปรุงก็ตามใจชอบอะค่ะทุกคน เราชอบรับประทานแบบไหนเราก็ปรุงอย่างนั้นแหละค่ะนะคะ แล้วก็จะมี ผักชีนะคะ หนไฟนี่ก็ได้ล้างล้างแล้วก็มาหั่นไว้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราโรยตบท้ายนะคะ นี่ค่ะ ผักก็มีเยอะแยะมากมายเลยทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เยอะแยะมากๆเลยนะคะ กินกับปลาร้าหลนนะคะ รับประกันว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ รับประกันว่าต้องเบิ้ลสองสามชามแล้วค่ะนะคะ จะข้าวค่ะทุกคนนะคะ ข้าวสวยร้อนๆเนาะนะคะ ผักเยอะๆ โอ้โห อย่างอร่อยเลยค่ะทุกคน บอกได้คำเดียวว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ หลังจากเราเคี่ยวกะทิแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ กะทิมันเริ่มจะแตกมันแล้วนะคะ เราก็ใส่นี่ลงไปค่ะทุกคนนะคะ ใส่เครื่องนะคะ ที่เราตำไปพริกอะค่ะนะคะ พริกเอ่อ พริกกับปลาทูนะคะ แล้วก็มีหอมมีกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน ใส่ไปผัดนะคะ โหหอมมากๆเลยค่ะทุกคน บอกได้คำเดียวว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ข้าวหมดเป็นหม้อๆเลยค่ะทุกคนนะคะ รับประกัน วันนี้ผักก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ยกมาทั้งสวนเลยค่ะ ทุกคนมีผักลวกมี ลวกผักมี ต้นอ่อนบรอกโคลีลวกด้วยค่ะทุกคน แล้วก็มีแตงนะคะ ผักวันนี้ มีแตงแล้วก็มีมะเขือนะคะ มะเขือแล้วก็มี หน่อไม้ต้มนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ มีถั่วพูมีหลายอย่างค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ ผักเยอะมากๆเลย เนี่ยค่ะ เราก็เอา ปลานะคะ กับ เครื่องที่เราโขลกเมื่อกี้ค่ะนะคะ มาผัดค่ะทุกคนนี่ค่ะนะคะ ให้มันแตกมันเนี่ยนะคะ นี่ น่ากินไหมคะทุกคนนี่ ผัดนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ น่ากินเนาะทุกคนเนาะหอมมากๆเลยค่ะตอนนี้ อ่า เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะทุกคนนะคะ น้ำปลาร้าที่ต้มนะคะ อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะ อ่า ประมาณสามทัพพีค่ะทุกคนนะคะ ใส่น้ำปลาร้าต้มไปประมาณสามทัพพีค่ะนะคะ อันนี้สองตัวนี้ก็ได้เยอะแยะเลยค่ะทุกคนนะคะ ดูสิคะน่ากินไหมคะ เหลืองน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ อ่าเหินฟ้าอินดี้มันเข้มข้นไปเหินฟ้าอินดี้ขอน้ำปลาร้าเพิ่มอีกสักเอ่อทัพพีครึ่งแล้วกันค่ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ ต่อไปนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะมาปรุงเครื่องค่ะทุกคนนะคะ อันนี้เราไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้านี่เราต้มใส่น้ำน้ำเปล่าอะค่ะ ทุกคนนะคะ ไป แล้วนะคะ น้ำปลาร้ามันก็เอาจะนัวเอ่อนัวแล้วค่ะอร่อยแล้วค่ะ ทุกคนนะคะ จะเข้มข้นละก็ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ทุกคนแบบว่าเอาแค่ติดไปช้อนนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เอาแค่ติดไปช้อนพอเดี๋ยวมันเค็มค่ะ ตามด้วยผงชูรสนิดหน่อยค่ะทุกคนนะคะ ถ้าคนไหนไม่รับประทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ในเหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่ติดไปช้อนหน่อย น่ากินไหมคะทุกคนดูสิคะ แตกมันน่าอร่อยมากๆเลยค่ะ แซ่บหลายแซ่บหลายเลยล่ะค่ะสูตรนี้ บอกได้คำเดียวว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ดูสิคะเหลืองอ้อยน่ากินเลยค่ะทุกคนนี่ ผักเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ เข้ากันเข้ากันเลยทุกคน เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ขอชิมหน่อยนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงมั่ง โอ้โห อร่อยค่ะ อ่า หอมอ่าหอมอ่ามะพร้าวคั่วค่ะทุกคนที่เราไปโขลกละเอียดนะคะ ใส่กับปลาทูนะคะอ่า กับเครื่องแกงค่ะทุกคนเอ้ไม่ใช่ขออภัยค่ะทุกคนอ่ากับเครื่องนะคะ ก็จะมีอ่า หอมหอมกระเทียมใช่ไหมคะโอ้ได้รสชาติหมดเลยค่ะ ได้กลิ่นหมดเลยค่ะทุกคนนะคะตลบอบอวนเลยค่ะนะคะ อร่อยมากๆมันจะออกออกว่าอ่าหวานนิดๆค่ะทุกคนหวานๆมันๆนะคะ อร่อยหอมนะคะ อร่อยมากเลยสูตรนี้ แซ่บหลาย โอเคค่ะทุกคนนะคะ แตกมันเต็มที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ เดี๋ยวมะพร้าวคั่วเนี่ยที่เหลือนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะโรยตามตบท้ายอีกทีหนึ่งค่ะทุกคนนะคะ ค่ะอร่อยแล้วค่ะนะคะ อันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะ ปิดแก๊สแล้วค่ะนะคะ นี่ค่ะทุกคนปลาร้าหลนนะคะ สูตรเหินฟ้าอินดี้น่ากินไหมคะนี่ เห็นไหมคะน่ากินไหมคะทุกคนนี่ น่าอร่อยมากๆเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวมาตักใส่จานพร้อมกันเลยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็ขออนุญาตตักใส่จานนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยตัวนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปให้ทุกคนดูพร้อมกันค่ะ โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะคะทุกคนปลาทูสองตัวค่ะ อันนี้รับประกันว่าได้ทานแล้วจะติดใจเลยค่ะทุกคนนะคะเจริญอาหารมากๆเลยล่ะค่ะ ปลาร้าหลนสูตรนี้ค่ะ โอ้ได้ถ้วยเบอร์เลอร์บาร่าเลยค่ะทุกคน เข้มข้นมากๆเลยค่ะ อ่ะโอเคค่ะทุกคนนี่ นะคะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะ โรยผักชีค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวโรยผักชีเนาะ เนี่ยค่ะนะคะ อ่ะเดี๋ยวโรยผักชีให้ทุกคนดูพร้อมกันนะคะ อ่ะผักชีนี่ค่ะทุกคนนะคะโรยลงไปนะคะนี่ นะคะ โรยผักชีนะคะตามด้วย มะพร้าวคั่วค่ะทุกคนมะพร้าวคั่วนะคะอ่า อ่าไม่ต้องใส่เยอะมากค่ะ อ่าโอเคเรียบร้อยค่ะนะคะ ปลาร้าหลนนะคะ สูตรเหินฟ้าอินดี้ค่ะทุกคนนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะวันนี้ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ อ่าแล้วก็มีผัด กากหมูนะคะทุกคน ผัดกากหมูพริกแกงนะคะอ่ะ ตามด้วยผักเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ค่ะตามเหินฟ้าอินดี้มาดูเลยนี่ น่ากินมากๆเลยค่ะ ค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ อร่อยมากๆเลยค่ะข้าวสวยร้อนๆนะทุกคนเนาะนะคะ ค่ะก็เหินฟ้าอินดี้ก็ได้พาทุกคนมาทำปลาร้าหลนค่ะทุกคนนะคะทำปลาร้าหลนอร่อยๆรับประทานกันนะคะ วันนี้นะคะก็ สมควรนะคะแก่เวลาที่จะต้อง เอ่ยคำลากันก่อนนะคะเดี๋ยวเจอเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนนะคะ เอ่อท้ายที่สุดแล้วก็เหินฟ้าอินดี้ก็ฝากทุกคนกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะให้กับช่องเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเหินฟ้าอินดี้เหินฟ้าอินดี้ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะคะทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้เหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลย เนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนปลาร้าหลนนะคะสูตรเหินฟ้าอินดี้นะคะก็ทำให้ทุกคนดูแล้วเนาะทำไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะอร่อยค่ะนะคะรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนแล้ววันนี้ผักเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้กินพร้อมกันกับผัดพริกแกงกากหมูค่ะทุกคนอร่อยอร่อยเนาะข้าวสวยร้อนๆนะคะมารับประทานพร้อมกันกับเหินฟ้าอินดี้นะคะแต่วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะไม่ได้รับประทานให้ทุกคนดูนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเหินฟ้าอินดี้ก็ขออนุญาตนะคะทุกคนไปจัดการสองเมนูนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่เนาะนะคะทุกคนนะคะรบกวนติดตามด้วยนะคะทุกคนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดทุกๆคนนะคะทุกคนค่ะงั้นลาไปเลยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ